เออไปไหนดีล่ะ
เดินเล่นกัน
สวัสดีครับ อยู่กับขลุ่ยใน Live@g นะฮะ เดินทางมาถึงช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ ช่วงนี้คือช่วง Take a Walk ฮะ ช่วงนี้ผมจะพาคุณไปเดินเล่นกับศิลปินนะครับ เราจะมาดูกันว่าตัวตนของศิลปินที่แท้จริงฮะ เขารู้สึกนึกคิดกันยังไงครับ และวันนี้ครับ อยู่กับพ่อหนุ่มคนนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับต้อลวันธงชัยนะครับ
สวัสดีครับต้อล
สวัสดีครับ ผมต้อลวันธงชัยนะครับ ผมก็สวัสดีแฟนๆรายการ Take a Walk ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่จะเรียกว่าที่ต่างอยู่ใกล้ๆ grammy แล้วกัน ตอนนี้ก็เป็นสวนสาธารณะให้คนเขาวิ่งเล่นกัน เดินไปคุยไปก็ได้ครับ ชิลมากเลย ตอนนี้ก็ทำเพลงครับซิงเกิลใหม่ห่างกับนาทีที่ไม่มีฉันก็ประมาณปีกว่าเหงาเหมือนกันหรือเปล่าครับ เราคิดเลยว่าหลังจากนาทีที่ไม่มีฉันแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย ต่อเนื่องกันนิดนึงเหมือนแบบเป็นคำถามว่าเวลานาทีที่ไม่มีฉันแล้วเธอจะเหงาเหมือนกันไหมแค่อยากจะให้มันเป็นกิมมิคเล็กๆอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็ปล่อยมาได้ประมาณ สักพักหนึ่งนะยังไม่นานเท่าไหร่ก็เริ่มติดชาร์ตแล้วนะครับในต่างจังหวัดดีใจมากครับขอบคุณทุกคนจริงๆที่คอยสนับสนุนเรามาตลอดก็ตั้งใจเต็มที่ทุกๆเพลง บรรยากาศชิลมาก
นั่งตรงไหนไหมสักที่หนึ่ง
อันนี้ก็ได้พี่ อะไรครับน่าจะเอาเสื่อมาปูกันนะ
กินขนมข้าวเหนียวส้มตำกันตรงนี้นะพี่นะไส้อั่วข้าวเหนียวชิ้นปิ้งกันแน่นะ
คนเชียงใหม่ก็ทักทายแฟนๆชาวเชียงใหม่ด้วยนะครับกระเติงหาผู้คนเนอร์ โหถ้าเกิดเอาจะเอาเรื่องการร้องเพลงนี่คือประกวดมาตั้งแต่ช่วงป .1 ป .2 เลยครับเหมือนเดินสายประกวดคือได้รับการผลักดันจากคุณพ่อแล้วก็คุณครูคือเหมือนแบบตอนนั้นเรายังไม่รู้หรอกว่าการแข่งขันมันคืออะไรมันก็ไม่ได้ชนะอะไรด้วยนะแพ้มาตลอดนะจนถึงประมาณป .4 ป .5 เริ่มได้รางวัลชมเชยแล้วได้ชมเชยเหมือนได้ชนะแล้วอะตอนนั้นอะ ร้องเพลงมาเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเข้าวงโยธวาทิตก็ได้เข้าไปคลุกคลีกับเรื่องดนตรีมากขึ้นกีตาร์เนี่ยเล่นได้เพราะว่าฝึกเอาไว้เล่นจีบผู้หญิงอะฮะตอนประมาณม.2 พอเพื่อนผู้ชายทุกคนเล่นได้หมดอะถ้าเราเล่นไม่ได้เราดูแปลกประหลาดต้องไปฝึกเล่น เล่นคนเดียวด้วยไม่มีใครสอนพอไปโรงเรียนตอนเช้าก็ต้องแบกกีตาร์ไปทุกวันแบกไปเลยตัวเบ้อเร่อเนี่ยเราตัวเล็กนิดเดียวก็แบกแบกแบกขึ้นไปเล่นสนุกสนุกอะไรเงี้ยคือช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่แบบได้คลุกคลีกับดนตรีมากที่สุดละ ไล่มาเลยไหมตั้งแต่เด็กคือพี่เบิร์ด
อ่า
เนี่ยซื้อเป็นเทปเลยอะซื้อเป็นเทปมาฟังเลยแล้วมานั่งแกะเลยว่าเพลงนี้แต่ละท่อนแต่ละท่อนร้องไงอะไรเงี้ยตอนนั้นชุดสมายคลับธงชัยสมายคลับชอบมากเพลงคู่แท้คือฟังแบบเด็กเด็กมากๆนะไม่รู้เลยว่าคู่แท้คืออะไรไม่รู้ความหมายด้วยว่ามันจะเจอไหมคู่แท้แต่รู้ว่าเฮ้ยมันอินอะอยากจะเจอใครสักคนที่เป็นเหมือนในเพลงเนี้ยเราคิดได้อย่างนั้นตั้งแต่เด็กเลยนะไม่รู้ทำไมแต่ว่าแบบโตมามันก็เหมือนตลกเดียวว่าแบบโหยเด็กเด็กขนาดนั้นมีอารมณ์โรแมนติก จริงๆเราไม่ได้คิดในใจนะว่าจะต้องมาอยู่ตรงนี้หรือว่าอยากจะมาเป็นนักร้องหรือว่าอยากจะอะไรคือเราก็แค่ทำเพราะเรารู้สึกว่าเรามีความชอบและความรักเราก็ทำไปเรื่อยๆเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่า อนาคตเราจะได้มาเป็นนักร้องหรือว่าอนาคตเราจะได้มาทำวงจนวันหนึ่งมีโอกาสได้ประกวดนี่แหละครับล่าฝันนี่แหละฮะมีพี่คนนึงเขาโทรมาชวนพี่คนนี้เขาไปทุกปีเลยแล้วเขาปีนี้เขาก็ลองโทรมาชวนดูว่าเฮ้ยลองดูไหมเราก็โอเคลองดูก็ได้ ไม่ได้เตรียมอะไรไปเลยไปแบบงงๆว่าคงเหมือน feel แบบประกวดร้องเพลงแล้วนะไปมาๆก็เนี่ยครับจนถึงวันนี้อยู่ดีๆก็ได้เข้ามาทำงานกรุงเทพแล้วก็ยาวมาจนถึงตอนนี้ครับโชคชะตานะถ้ามองว่ามันเป็นโชคชะตาที่แบบโอเคให้เราได้เดินมาเส้นทางสายนี้แล้วก็ทำตรงนี้อะไรเงี้ย มองว่าการประกวดมันไม่ใช่เรื่องของความดังอ่ะคือต่อให้ได้ที่หนึ่งหรือว่าได้ที่เท่าไหร่อ่ะตอนที่ต้องประกวดมันก็ไม่ได้วัดว่าคนนั้นจะดังหรือไม่ดัง ประสบการณ์มากกว่าต่อให้มันคือแพ้ต่อให้เราจะล้มมันก็ต้องลุกขึ้นมาถ้าเกิดคุณยอมแพ้ตอนเนี้ยมันก็จะแพ้จริงๆมันจะไม่มีโอกาสได้แก้ตัวแล้วอะไรเงี้ยถ้าเราลุกขึ้นมาแล้วเราเอาความผิดพลาดตอนนั้นน่ะมาเป็นพลังให้เราทำให้มันดีขึ้นเชื่อว่ามันต้องดีขึ้นแน่นอนสักวันหนึ่ง